อันนี้ก็จะเป็นลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อด เมื่อกี้พาไปเบิ่งกบแล้วนะครับ ก็จะมาเบิ่งลูกมันนะครับ อันนี้ลูกอ๊อดนะครับ ก่อนที่จะเป็นตัวกบนะครับ ผม ตัวที่เป็นตัวกบก็เริ่มมีแน่นะครับ ผม อันนี้คือลูกอ๊อดนะครับ น้ำอาจจะขุ่นแน่เห็นบ่ค่อยชัดนะครับ ผม ก็จะมีหลายบ่อนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆ เอาตัวนั้นเด็ดไปแล้ว เด็ดไปตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง เด็ด อ่า ก็ค่อนข้างที่จะหลายครับ แต่ว่าเพิ่นให้อยู่ใต้น้ำบ่อยากเห็นคนก็บ่อยากขึ้นมาปานใดนะครับ ก็จะซูมให้เบิ่งนะครับว่า ครับ ครับ อ่ากำลังเป็นตัวกบเลยครับ มันก็สี ซ่อนไว้อยู่มุดลงไปใต้น้ำนะครับผม อันนี้คือลูกอ๊อดนะครับผม ส่วนบ่อนี่ก็เริ่มเป็นตัวใหญ่นะครับ ขึ้นมาค่อนข้างหลายตัวนะครับ เริ่มทิมทิมหางนะครับ เป็นบ่อนี้ นี่คือลูกอ๊อดที่เราเกริ่นเกริ่นไว้นะครับ ว่าจะพามาดูพามาเบิ่งนะครับ เริ่มเป็นตัวค่อนข้างหลายนะครับ อ่าเพิ่นก็ ถ้าเห็นคนเพิ่นก็จะลงน้ำไปนะครับ อยู่แถบใกล้ๆผมก็ จะลงไปใต้น้ำหมดนะครับ เป็นเป็นสัตว์ขี้อาย เป็นสัตว์ย่านคนนะครับ นี่ครับซูมเข้าไปใกล้ๆครับ ไปใกล้เพิ่นหลายกับว่าใดมันจะบ่ขึ้นมาครับ มันจะอาย นี่ครับคือลูกอ๊อดที่เกริ่นไว้นะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมา ใครสนใจสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ สอบถามได้ ใครอยากซื้อไปขายได้นะครับ ตัวไม่แพงครับ แต่ถ้าโตขึ้นก็ราคาก็เพิ่มขึ้นนะครับผม แต่เมื่อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับว่า จากตัวกบ แล้วจะกลายมาเป็นลูกอ๊อด ลูกอ๊อดเสร็จก็กลายมาเป็นตัวกบนะครับ กลายร่างแปลงร่างมาเป็นกบครับ จากลูกอ๊อดแล้วก็ อ่า ตัวนั้นเพิ่นยังพันจะแปลงร่างนะครับ ตัวนั้นครับ อ่า อาจจะมีตัวตายแน่นะครับ เพราะมันอยู่กันส่วนหลายนะครับ ตัวหลอดก็หลอดไปนะครับ อ่า ตัวสีแปลงร่างแล้วก็หางก็จะบ่มีนะครับ นะครับ ตัวสียังบ่ทันแปลงร่างก็อยู่ข้างใต้นะครับลอยไปแล้วครับ บางตัวก็แปลงร่างเป็นกบแล้วครับผม จะจะพาไปบ่อเบิงบุบ่ออีกบ่อหนึ่งทั้งหางนะครับผม ครับผมหลังจากที่เฮาเบิ่ง ตัวกบเป็นๆมาแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาเบิ่งลูกอ๊อดนะครับ อันนี้คือลูกอ๊อดนะครับ เป็นลูกกบนะครับ ตอนนี้ก็ หางกำลังตัดนะครับ กำลังจะกลายเป็นตัวกบนะครับ สมบูรณ์แบบ นี่คือลูกอ๊อดนะครับ เป็นคลิปต่อ บอกให้ฟังนะครับ ว่ากบจากตัวกบแล้วก็จะกลายเป็นลูกอ๊อดลูกอ๊อดนะครับ นี่คือลูกอ๊อดกบลูกกบนะครับผม อ่าน้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ บ่ค่อยเห็นตัวเพิ่นเป็นไหนนะครับเพิ่นอยู่ข้างล่างนะครับก็สิค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละตัวสองตัวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะ เป็นตัวกบแล้วนะครับ จากลูกอ๊อดแล้วก็จะกลายเป็นตัวกบแล้วนะครับ เพิ่นกำลังจะพากันถิ่มหางกันนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่คือลูกอ๊อดลูกกบก่อนที่จะเป็นตัวกบครับผม น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพา อ่าไปเบิ่งเปลี่ยนมุมดูนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมดูสักพักสักพักหนึ่งนะ จะเห็นบ่ค่อยหลายนะครับ ซึ่งมันอยู่ใต้น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จะนะครับ จะวนไปวนมาอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือลูกกบนะครับ ลูกอ๊อดที่จะเป็นกบแล้วนะครับผม ส่วนมากก็จะอยู่ใต้น้ำกันนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม จะขึ้นมาเป็นบางจังหวะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือลูกกบ ลูกกบนะครับ สามารถติดต่อซื้อได้นะครับ ตัวที่เป็นกบแล้ว เป็นตัวแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะ ตัวละบาทสองบาทครับ ตัวละบ่แพงครับ หาซื้อไปเลี้ยงได้นะครับ พิกัดอยู่อำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกบ่อข้างๆกันนะครับ เดี๋ยวจะพาดูอีกบ่อข้างๆกันนะครับ บ่อนี่ก็จะขึ้นมานะครับ เริ่มทิ้งหาง นะครับ จะเริ่มทิ้งหางครับผม นี่ครับ เริ่มเป็นตัวกบขึ้นมาอยู่บนบก แล้วนะครับ เป็นบางตัว บางตัวก็จะยังอยู่ในน้ำครับผม นะครับ ก็เริ่มเป็นตัวกบแล้วนะครับ เริ่มจะขึ้นมาบนบกนะครับผม ลูกอ๊อดนะครับผม ลูกกบนะครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งลูกกบนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้น้ำกันนะครับ จะเห็นไม่ค่อยหลายนะครับ อาชีพนี้จะไม่ค่อยยาวปานไหนนะครับ เพราะว่า อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างค่อนข้างร้อนแห้งนะครับ คลิปอาจจะบ่ได้ดูยาวไปเบิ่งโดนมันไหนนะครับ ก็นี่ครับ ตัวใดบ่ทันทิ้งหางก็อยู่ใต้น้ำนะครับ ตัวใดเริ่มทิ้งหางก็จะอยู่บนบกแน่ในน้ำแน่นะครับ ผลครับอยู่มุมมันจะหลายตัวนะครับ นี่คือลูกอ๊อดที่ผมเกริ่นไว้ใน คลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นตัวก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ห่อนมันก็จะลงไปในน้ำนะครับ ก็ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเป็นกบเริ่มเป็นกบเต็มตัวแล้วนะครับนี่ครับตัวนี้ อ่า คลิปนี้ก็ ผมก็จะขอจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนแรงมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามันโตเดี๋ยวจะอัปเกรดให้ดูเรื่อยๆนะครับผม อ่าอย่างไรก็ฝากกดติดตามไว้นำนะครับ อ่าสำหรับใครสนใจเรื่องกบ เรื่องปลานะครับผม ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับผม